ที่ชื่อปณตพร กวยเจริญนะคะ ชื่อเล่นชื่อหยกนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่นะวันนี้เนี่ยก็คือให้บริการคลังสินค้าครบวงจร ก็คือรับฝากแล้วก็บริการแพ็คและบริการส่งนะคะ ก็คือ ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าออนไลน์เข้ามาใช้บริการนะคะ ก็คือเราไปให้ร้านค้าออนไลน์เนี่ยเอาสินค้าเนี่ยมาฝากไว้ที่เรา และจากนั้นเนี่ยพอมีออเดอร์เข้ามาเนี่ยก็ทำการคีย์เข้าระบบ Order Management หรือว่าถ้าเกิดว่าร้านค้าเนี่ยเขามีแพลตฟอร์ม Shopee Lazada เราสามารถเชื่อมกับ สอง แพลตฟอร์มนี้ได้ ออเดอร์จะเข้ามาอัตโนมัติเลยนะคะ ในเรื่องของ อุปสรรคเนี่ยก็คือตอนนี้เราเป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเพิ่งสร้างซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีคลังสินค้าอื่นๆ ก็ยังอาจจะยังเป็นที่ไม่เป็นที่รู้จัก และประกอบกับทาง คนทั่วไปเนี่ยเขาจะยังไม่รู้จักคำว่า fulfillment หรือว่าให้บริการคลังสินค้าออนไลน์คืออะไร ซึ่งเราจะต้องพยายามอธิบายในส่วนนี้ว่าเขาจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากบริการของเรานะคะ แต่ก็ในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสของธุรกิจนี้ เนื่องจากว่าการ การ ช้อปปิ้งซื้อขายแบบออฟไลน์เนี่ยลดลงนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เกิดมากขึ้น ก็จะมาใช้บริการที่นี่มากขึ้นค่ะค่ะ อันนี้คือทราบข่าวจากใน Facebook นะคะค่ะ แล้วก็เข้ามาสมัครเราผ่าน ไลน์ แอดก่อนนะคะ ทีนี้ สิ่งที่เราคาดหวังกับที่นี่เนี่ยก็คือเราอยากจะ ได้ความรู้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์ เพราะถือว่าเราถือว่าเรายังมีความรู้ที่ผิวเผิน ยังไม่ได้รู้ลึกนะคะ แล้วก็ต้องการให้การเรียนรู้ของเราเนี่ยนำไปใช้ได้จริง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยหาลูกค้าได้มากขึ้นทำให้ทำให้แบรนด์เราติดตลาดเป็นที่รู้จักลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากขึ้นค่ะอ๋อค่ะต้องขอขอบพระคุณทางสสวแล้วก็มทรธัญบุรีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับ เอ่อ เอ็ม เอส เอ็ม อี รายเล็กเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ในการตลาดออนไลน์ได้อัปเดตข้อมูลใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งเนี่ยได้เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้รู้จักกับธุรกิจอื่นๆในในตลาดตอนนี้ด้วยนะคะ